Wait what อ๋อโอเค be English ใช่ไหม ผมขอเลือก English ครับ โอเค ยินดีต้อนรับสู่ Volcano Kingdom ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร Volcano นะคะ Be careful ระวังด้วย no matter what time to save in one turn อ๋อ มันเล่นเป็น turn turn เหรอวะ เขาบอกว่าไม่ว่าจะ save ตอนไหนนะ มันจะ save ไว้แค่ที่จุดเริ่มต้นของ turn นี้เท่านั้น แกลเลอรี่กับ End Game Bonus จะ unlock หลังจากที่เราเล่นจบไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ โอเคบอผมไม่ submit อะไรทั้งนั้น ผมเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ครั้งแรก โอ้ นี่คือเราใช่ไหมโอ้ น่ารัก ส่วนนี้คือลูกสาว งุ้ย น่ารักจังเลย ภาษาอังกฤษสิแม่ มีเสียงญี่ปุ่นกับเสียงจีนเหรอเอาเป็นเสียงอะไรดีวะ เสียงญี่ปุ่นก็น่าจะโมเอะเสียงจีนก็น่าจะดีแต่อันนี้มันเป็น original เป็นเป็นจีนปะวะ คือเราจะชอบฟังเสียง original ถ้ามันมี text เป็นอ่าภาษาที่เราเข้าใจได้อยู่แล้ว เราก็จะฟังเสียง original เพื่อให้ความเป็น originality มันคงอยู่ไว้ให้มากที่สุด โอเค ภาพเยอะแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเกมจะเป็นยังไง เริ่มเลยผมอยากเป็นพ่อคุณเต็มทีแล้ว วันนี้เป็นปีที่สิบแล้วตั้งแต่ที่ข้าได้พบภรรยา เอ้าย่าอ่านไม่ทัน อ๋อ อยู่ดีก็หลับไปเลยเหรอ อ่านไม่ทันนะ ผมอ่านไม่ทัน ผมขออ่านไว้ได้บ่อืม altar คือแท่นบูชานะคะ ตอนนี้มันแบบเป็นซากไปละ เหมือนถูกอะไรสักอย่างโจมตีอ่านไม่ทัน เหมือนไม่ไม่ใช่สถานที่ที่เราควรมาแบบขอพรเลยเนาะ เพราะมันเป็นแบบเหมือนเป็นวัดร้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาเข้ามาขอพรเนาะ ก็เลยเลือกดอกไม้อ่าเก็บดอกไม้โปรดภรรยามาให้แล้วก็กลับบ้าน รู้สึกภรรยาเราจะแบบไม่ค่อยสบายปะตะกี้อ่านทันนิดนึงว่าแบบเหมือนหลับแล้วก็ตื่นยากอะอืมอ่ะแล้วก็ปลุกปลุกภรรยาขึ้นนะคะ วิน้องไม่เป็นไรใช่ไหม
抱歉，我怎么又睡过去了？
อ๋อฉันหลับไปอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะ
明明约好纪念日一起去祈福的。
เราน่าจะไปไหว้พระขอพรด้วยกันแท้ๆ นี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องเศร้านี่ดูเขาเอาอะไรมาให้เธอ
啊，好漂亮的羽绒花！
อ๋อ ดอกไม้สวยจังเลย
我在梦里一直在想你呢，
ฉันฝันถึงคุณด้วยนะ
也想了一些宝宝的名字。
แล้วก็คิดชื่อลูกไว้แล้วด้วย อ๋อ นางท้องอยู่หรือเปล่า ท้องอยู่ใช่ไหม ก็เลยแบบอาจจะหลับเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอเค เรามาตั้งชื่อลูกด้วยกันดีไหมล่ะ
好啊，
ดีสิ
我好期待呢。
เอาแบบนั้นก็ดี อุ๊ย อุ๊ย แกอาร์ตมันน่ารักมากอ่ะ โคตรน่ารัก อันนี้ภรรยาก็บอกว่า เออ ฉันน่ะก็คิดไว้แล้วนะว่าชื่อน่าจะเป็น อันนี้คือที่ภรรยาเลือกไว้เหรอ แต่เราเลือกเองได้ใช่ปะชื่อโรสก็ได้ โรสก็ชื่อน่ารัก รู้เปล่าว่าโรสคือชื่อนางเอกนิยายแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเป็นลูกเราแล้วก็แล้วกันนะ โอเค ได้เลยโห ชื่อแรกมาก็ถูกใจ ชื่อโรสนะ ชื่อน่ารักดีนี่นะ เอาเลือดกรุ๊ปอะไรดีวะ มันจะมีผลต่อเนื้อเรื่องใช่ไหม น่าจะมีผลนะ เอากรุ๊ปที่มันแบบเข้ากับคนอื่นง่ายๆอ่ะ ไอ้พวก อาร์ เอช ลบ อาร์ เอช บวกนี่เดี๋ยวเวลามีปัญหาเข้าโรงพยาบาลนางจะแบบหาเลือดยากปะวะ หรือมันหรือมันหายากเฉพาะในไทย ไม่รู้ เอาเออกรุ๊ปอะไรดีนะครับ เอาโอนั่นแหละ เอ่อ เดือนเกิด เอาเป็นว่าวันนี้เลยก็ดีนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม April นี่แหละ เอาวันนี้แหละ วันที่คุณเล่นนี่แหละ เอาชื่อพ่อ พ่อชื่ออะไรดี เออ ชื่อเราเหรอ ลูกชื่อโรส พ่อชื่อรีดก็แล้วกันนะ เอ้า เฮ้ย พิมพ์ภาษาไทยด้วยด้วยเหรอ รองรับฟอนต์ภาษาไทยแบบนี้แสดงว่า Are you gonna translate this game into Thai? อาจจะมีก็ได้นะ อาจจะอยู่แบบ ongoing underway อาจจะกำลังแปลอยู่ ไม่รู้นะคะ ก็เมาส์ไปงาน โอเค ชื่อรีดเออ ลืมไปเลย ลืมเมาส์เกมนี้มันจะเป็นเกมที่เราก็ไปอ่านมานิดเดียว เราไม่อยาก spoil ตัวเอง เกมเลี้ยงลูกสาวคล้ายๆ Princess Maker เห็นเขาว่ากันอย่างนี้นะ ก็คือเราจะรับบทเป็นพ่อ แล้วก็เลี้ยงดูลูกสาวให้แบบเติบโตมา แล้วก็รู้สึกจะต้องมีจบกับแบบสามคนปะไม่รู้ไม่ไม่ได้อ่านมาเลย แม้แต่หน้าเกมใน Steam ยังไม่อ่านนะคะ ก็คือกะว่ามาแบบมาเออในเกมไปเลย โอเคไม่ไม่เอาเราชอบกลางๆเดือน เพราะว่าบางทีมันมีอีเวนต์อะไรต้นเดือนหรือปลายเดือนใช่ป่ะมันเราจะได้ไม่พลาด แล้วก็เอาเกิดกลางๆเดือนไป <laughs> ก็เอาเป็น October Sep ก็ได้ Sep ก็ได้เราไม่รู้ว่า setting เกมนี้อยู่ไหนๆแต่คิดว่าอ่า setting น่าจะค่อนข้างแบบ feel ยุโรปยุคกลางอะไรอย่างงี้ปะดูดูจากภาพ art แล้วอะอืม ช่วงเดือน September ก็คือเดือนกันยายนเนาะน่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงปะแบบกำลังหนาวๆ อากาศกำลังดี แม่น่ารักจัง แต่ดูทรงแล้วแม่แม่งน่าจะตุยอะ เมียผม ลูกสาวชื่อโรสนะคะ เลือดกรุ๊ปโอ เกิดเกิดวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ พ่อชื่อรีด เกิดวันที่ สิบห้า เดือน เก้า โอเคตามนี้เนาะ โอเคค่ะ น่ารักจังเลยอะงุ้ยงุ้ยได้ achievement แล้วลูก งั้นก็ตกลงกันแล้วเนาะ งั้นขอให้มีชีวิตอยู่กับโรส อย่างมีความสุขตลอดไปเลยนะ แม่งทิ้งท้ายแบบนี้เมียกูตุย ตุยไหมเนี่ย เมียกู อย่านะ <laughs> มี สี่สิบสอง turn เฮ้ย เป็นเกม turn turn ว่ะ เมียผมอย่าตายนะ อย่านะ red flag มันปักมาไกลมากอะปักมาแบบแดงวื้อวื้อวื้อเลย สวัสดีลูก้า ลูก้าชื่อเมียผมเหรอครับ อืม ฝันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อนอีกแล้ว โรสจะอายุห้าขวบแล้วนะ ก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงมาดีแหละ ไม่ต้อง I like to think หรอก มึงน่าจะเลี้ยงมาดีอยู่แล้วลีดจำได้ว่าแบบ เออ เธออะเวลาทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็แบบคอยชมผมตลอด เวลาผมแก่ไปอะเดี๋ยวก่อน อันนี้คือกรอบรูปหรือเปล่า เมียกูตุยแล้วใช่ปะวะ เพราะว่ามันมีแต่บทของรีดไม่มีบทเมียพูดเลย เวท เพราะว่าประโยคนี้ผมเริ่มที่จะแบบ เอ๊ะ แล้ว ผมแก่ไปอ่ะ คุณก็จะชมที่ผมเลี้ยงโรสมาได้ดีด้วยหรือเปล่า จาก Heaven Praise me from heaven <laughs> คือเมียผมขึ้นหวานไปแล้วเหรอครับ Will you say that I will that I did everything that I could? คุณจะแบบมันชมผมแล้วหรือเปล่าว่าผมก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วอะไรเงี้ย และเพื่อทำให้เป็นแบบนั้นนะปีนี้ผมก็จะเป็นพ่อที่ดีอีกปี จะไม่ทำให้คุณเสียใจแน่ ชัวร์เมียผมตุยแล้วแน่นอน Oh my goodness What kind of father will you จะเป็นพ่อแบบไหนกันนะ ถ้ารีบตัดสินใจจะดีต่อตัวโรสมากกว่านะ เชื่อฉันเถอะ ว่าอยากจะเป็นพ่อแบบไหนเหรอ เลือกได้ด้วยเหรอวะ อยากเป็นพ่อแบบไหน แบบแรกคือ the father who makes his daughter feel safe ก็คือเป็นพ่อที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยกับลูกได้อะคือลูกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย อันที่สองก็คือ the father who makes his daughter proud เป็นพ่อที่ลูกสาวภูมิใจเว้ย ส่วนอันที่สามก็คือ the father who does who dotes on his daughter ก็คือ spoil แหลกเหลว <laughs> ก็ไม่ถึงกับแหลกเหลวขนาดนั้นแต่คือแบบรักแบบทนุถนอม dote on นี่คือ dote on ไม่ไม่รู้อ่ะออกเสียงว่ายังไงกันแน่เนาะถ้าออกเสียงผิดก็แนะนำได้นะคะ เรามีความรู้สึกว่าคำศัพท์ตรงเนี้ยมันจะเป็นคำที่น่ารักมากคำว่า dote on ก็คือแบบรักแบบลูกสาวนึกออกปะเวลาพ่อแบบหน้าดุๆแต่ว่าพอมีลูกสาวก็แบบเออใส่ชุดกระโปรงกับลูก กินจิบชากับลูกอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น moment ที่แบบน่ารัก เป็นพ่อแบบไหนดีวะเต่าตรงๆนะ แต่คือการเป็นครอบครัว มันก็ต้องอยากทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วเว้ย ถ้าเราได้เป็นผู้ปกครองของเด็กคนใดคนหนึ่งก็คงจะแบบอย่างน้อยๆอ่ะ เอาให้ปลอดภัยไว้ก่อน คือไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามอ่ะ ให้มันเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนเว้ย เรื่องอื่นค่อยตามมาทีหลัง เรื่อง proud เรื่องรักเรื่องอะไรเงี้ย ตามมาทีหลัง มึงเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นขอเป็นพ่อในแบบที่ทำให้ลูกสาวรู้สึกปลอดภัยดีกว่าค่ะ ให้ไปหาลูกใช่ไหมขอดูขออ่านข่าวก่อน ข่าวของวันนี้นะคะ วันที่ January หนึ่ง Spring เอ่อผู้กล้าเอสเบลกลับมาแล้ว Coral Buck เป็นอัศวินผู้ทรงคุณธรรม He can ensure everyone gets better land นางคือแบบ feel ไปรบกลับมาแล้วได้ดินแดนกลับมาแล้วเหรอวะ And I will choose him to be the manager around here ให้เขาเป็นคนดูแลพื้นที่แถวนี้ละกัน A commoner from White Horse Lake said อ๋อ นี่คือเป็นประชาชนพูดเองด้วยนะ แล้วก็ everyone will get farmland ด้วย เพราะว่านางแบบไปได้ดินแดนมาเหรอ ส่วนอันนี้เป็นฮีโร่กลับมาฮีโร่แอสเบลนะ ฮีโร่คนนี้นี่ใส่หมวกงี้เหมือนนักเวทเลยวะ It has been many years since the war between humans and demons. มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วแล้วแบบที่เกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับปีศาจขึ้น But we will never forget the hero to all Hero Asbel แต่เราจะไม่มีวันลืมฮีโร่ที่ชื่อว่า Asbel คนนี้เลย I like to go to the family restaurant. Their food are quite nice, he said peacefully. อ๋อ หมายความว่าสงครามจบแล้วเหรอ คือแบบหลายปีที่สงครามจบแล้วแต่ว่าฮีโร่ก็ยังอยู่ อืมเขาก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งแหละ นางบอกว่านางอยากไปกินแบบร้านอาหารครอบครัว อาหารน่าจะอร่อย แล้วก็อันนี้เป็นข่าว There's a new bard at the family restaurant. He tells all kinds of stories. อ๋อ bard เป็นไอ้นั่นป่ะ นักเล่านิทานแล้วแบบเล่นไอ้ไอ้ที่คล้ายๆอะคูเลเล่อะคล้ายๆกีตาร์แต่แบบมันอันเล็กๆอะไปด้วย คือเล่าด้วยเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ เขาอะเล่านิทานทุกประเภทเลย I always bring my kids with me. ฉันก็มักจะพาลูกมาด้วย and we can spend all day here. แล้วก็นั่งฟังทั้งวันเลย A regular at the restaurant said. ก็คือลูกค้าประจำของร้านนั่นนะเขาก็เล่าให้ฟัง Bard at the family restaurant นี่คนนี้ป้านักบาสหมดแล้วเหรอ อันนี้คือรูปเมีย อืม ที่รักขึ้นมาอยู่ตรงนั้นนานแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลตัวเองให้ดี ผมจะดูแลตัวเองให้ดี ดอกไม้ อ๋อ นี่ของลูกนี่ ดอกไม้โปรดของลูกของโรส อันนี้กุญแจใครเอ่อนี่โน้ตอะไร อุ้ยลูกวาดให้ ให้ป๊าป๊า โอ้ยน้องวาดไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ตัวลีอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นนกพูดได้อ่ะ เดินออกไปไหนแล้วว่าตอนนี้คือเราต้องไปหาลูกอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเค ผมไปหาลูกก็ได้ โอ้ยไอ้เต้าตัวเล็ก เป็นไรอ่ะ น้องดูอารมณ์ไม่ดีเว้ยโรสฟิล์มฟาสเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิฟาสเตอร์มันดีใจป่ะ
爸爸，早上好。
เอ้ยอ้าป๊าป๊า good morning มีอะไรเหรอโรส
我不知道啊。
โรสไม่รู้ อ๋อ น้องซ่อนอะไรไว้ใต้เตียงเหรอ แล้วพอป๊าป๊าถามน้องก็บอกว่าไม่รู้ <laughs> ว่าจะเป็นพ่อแบบไหนใช่ไหมอืม คือไม่รู้แหละว่ามีอะไรอยู่ใต้เตียง แต่เราจะตอบกลับว่ายังไง อันแรกคือป๊าป๊า respect your secret ก็คือป๊าป๊าเคารพก็คือแบบถ้ามันเป็นความลับไม่บอกป๊าป๊าก็ไม่เป็นไร Every warrior has their unique treasure chest อันนี้ feel แบบเป็นป๊าป๊าที่แบบถือดาบหนักอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยนักรบทุกคนเขาก็มีแบบผู้กล้าทุกคนเขาก็มีความลับอ่าเขาก็มีหีบสมบัติลับของตัวเองกันทั้งนั้นอะไรอย่างงี้ที่แบบมันเป็นของรักของหวงกันเนาะ ป๊าป๊า remember something interesting อันนี้คือจะหลอกลูกใช่ไหม <laughs> I need to look under the bed อันนี้คือแบบเป็นเจ้ากี้เจ้าการแบบต้องดูหน่อยว่าใต้เตียงคืออะไร อืม อันนี้ดูแบบมึงเจ้าเล่ห์อะ feel แบบป๊าป๊าจำได้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะ คือจะหลอกลูกไปไหนแล้วแอบมาดึงของใต้เตียงลูกดูปะวะไอ้เหี้ย มีสองข้อนี้ที่เราคิดว่าน่าจะตอบ อันนี้ก็อาจจะดู cheerful หน่อย แต่ว่าอันนี้ก็จะแบบเป็นป๊าแบบขรึมๆนิดนึงไหม ก็คือไม่ได้ตอบอะไร
<laughs> 爸爸最好啦！
อุ๊ยเรตติ้งป๊าป๊าขึ้นด้วย อ๋อ น้องก็จะรักป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
现在是早上，我要做早操。
ยังเช้าอยู่เลย โรสต้องดู morning exercise ออกกำลังกายตอนเช้าเหรอ แต่บางที exercise ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่การออกกำลังตรงตัวก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นแบบอย่างสมมติทำการบ้านทำงานหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแบบ regular basis ของเขาอ่ะ อืม ไหนขอดูนี่คืออะไรวะเนี่ย check your identity target identity target เราคือ อ๋อ คือเพิ่มสำคัญที่เพิ่มความสัมพันธ์ที่ที่ลูกมองเราอะด้วยกันให้เราไปคุยกับคนในเมือง แล้วก็เลือกตอบ choice ที่มันแบบดีๆ different father goals will affect the scoring criteria ในแต่ละ turn จะสามารถทำได้ ห้า อย่าง เรียนได้ ห้า อย่าง แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมี optimal attribute แตกต่างกันไป โอ๊ย น้องยังไม่ทันโตมีผู้ชายเข้ามาแล้วอย่าพึ่ง ถ้าเกิดโรสอารมณ์ไม่ดีมากๆ ก็สามารถไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนได้ พอมีเพื่อนเยอะๆแล้วก็ออกไปเที่ยวเล่นกันหลายคนได้ด้วยนะ เฮ้ยน่ารัก ไม่เอาผู้ชาย น้องผมยังเล็กอยู่เลย มี darkness ด้วย อะไรวะเนี่ย คะแนนความ dark อุ้ย ไปแบบไป dark only ไปไปไปเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาไปตอกมืด แล้วก็ไปทำงานที่ bathhouse คือโรงอาบน้ำ special event เกิด special event ระหว่างที่ออกไปผจญภัย แล้วก็การพูดคุยเนี่ยอาจช่วยเพิ่มความ dark ให้ลูกสาวคุณได้ ถ้าลูกสาวคุณมีความ dark ถึง ห้าสิบ เมื่อไหร่เนี่ย ไม่สามารถ guidance ก็คือจะไม่สามารถสอนลูกสาวได้อีก What? Oh my god นั่นลูกกูเหรอ Possible ending ของลูกผม เพิ่มเติมก็คือมี career ending ก็คืองานที่ลูกจะได้ทำตอนตอนจบเกมไปอะเนาะ ขึ้นอยู่กับความ dark ของลูกด้วยนะ Special ending อาจจะได้อาจจะได้เอ่อตอนจบพิเศษถ้าเกิดมีความ dark เกิน หนึ่งร้อย ค่อยเราเราเล่นแบบน่ารักน่ารักก่อน ค่อยไปความ dark ทีหลัง โอ้ยโรสโรสไม่ยอมมาฝึกด้วยโรสแอบไปหนีไปเล่น วันนี้บทเรียนค่อนข้างที่จะยากก็เลยทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ วันนี้ป๊าป๊าจะเล่านิทานเรื่องอะไรให้ให้โรสฟังค่ะ อืม เอาเรื่องอะไรดีอะเอาเรื่องสมัยเด็กของป๊าป๊าดีไหม อืม เอาเล่าเรื่องสมัยเด็กป๊าป๊าให้น้องฟัง อ๋อ พาลูกเข้านอน อ๋อ มีมีตอนกลางวันมี อ๋อ หรือว่ามันเป็นอีเวนต์พิเศษวะ <laughs> โรสบอกว่าให้ลีดช่วยมาสอนให้หน่อย ช่วยแบบมาเรียนมาเรียนด้วยกันลีดบอกน้ำตาจะไหล ทำไมเดือนนึงมันผ่านไปเร็วจังพี่ Monthly Review Grade ถือว่าดีอยู่นะใช่ไหมอ่าไปเดือนต่อไปเลยก็ได้ เฮ้ย ใครมาวะ เฮ้ยลีดเป็นไงบ้าง นี่รีบเร่งมาบอกเรื่องนี้เลยเนี่ย บอกเรื่องอะไร <laughs> ดีมากเพื่อนรัก อุตส่าห์มาบอกนางมาบอกว่า วันนี้ทุกอย่างที่ร้านร้านขายของครอบครัว ร้านร้านอาหารครอบครัว ฟรีหมดเลย เอสเวลเลี้ยงฟรีทุกคน เอสเวลคือนั่นไงไอไอฮีโร่ที่กลับมา เอาเอาลูกสาวไปด้วยดิ ไปกินให้อร่อยเลย ลีบอกเฮ้ย ฟังดูน่าสนใจ ใช่ น่าสนใจแก ไป รีบไปบอกข่าวดีกับน้องโรสดีกว่า เดี๋ยวเราจะขอจบแต่ละ session ไปไว้แค่นี้ก่อน เราจะพยายามตัดเป็นคลิปสั้นๆ จะได้แบบดูกันง่ายๆ มันมี สี่สิบเอ็ด turn แต่เกมมี สี่สิบสอง turn แสดงว่าน่าจะมีคลิปสั้นประมาณ สี่สิบสอง คลิป บางคลิปอาจจะไม่สั้น บางคลิปก็จะพูดเยอะหน่อย แต่ก็พยายามตัดให้สั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีเวลาเล่นเกมเยอะค่ะ ก็อืมเอาแค่นี้ก่อน งั้นก็ขอจบ อ่าสำหรับ turn นี้ก็ขอจบไปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็เจอกันเออสักอีกแบบ like three months later on <laughs> อีกสามเดือนเจอกันนะคะ